สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในช่องของรีเบกกี้นะคะ ก็ในส่วนของวันนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการใช้งาน Imprint Roller หรือว่ากระบอกพิมพ์ประทับนั่นเองค่ะ อธิบายง่ายๆก่อนนะคะว่า Imprint Roller หรือว่ากระบอกพิมพ์ประทับเนี่ย เป็นไอเทมที่ใช้ในการปลดล็อกเอฟเฟกต์ของอาวุธหรือชุดแต่งกายขั้นสีแดง หรือว่าเป็น Extreme นั่นเองค่ะ โดยการปลดล็อกสามารถนำเอฟเฟกต์ไปใช้กับอาวุธหรือชุดแต่งกายขั้นสีทองได้ โดยเงื่อนไขก็คือการใช้ Imprint Roller หรือกระบอกพิมพ์ประทับจำนวน หนึ่งร้อยแปด อันในการปลดล็อกเอฟเฟกต์นะคะ มาดูในส่วนของการหา Imprint Roller หรือกระบอกพิมพ์ประทับกันค่ะ โดยวิธีที่หนึ่งเนี่ย เพื่อนๆสามารถหาได้จากอีเวนต์ต่างๆภายในเกม ซึ่งกิจกรรมครบรอบ สี่ ปี narakabladepoint เนี่ยค่ะ แจกแบบเยอะมาก Imprint Roller คือแบบเยอะมากแบบจุกๆเลยค่ะ หรือหากเพื่อนๆทำกิจกรรมไม่ทันเนี่ย ก็ยังมีในร้านค้าอีกนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถกดไปที่ช็อปค่ะ แล้วก็ในส่วนของคำว่าไอเทมนะคะ ก็หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณ สี่ รูปแบบนะคะ หนึ่งก็คือ Dream Imprint Chest นะคะ หรือว่าเป็นแพ็คนี้นั่นเอง ก็คือเราเนี่ยจะได้ Imprint Roller จำนวน หนึ่งร้อยแปด อัน ซึ่งครบเงื่อนไขการแลกเอฟเฟกต์ทันทีนะคะ ก็ใช้โก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ โกนั่นเองค่ะ หรือในส่วนที่สองนี้นะคะ จะเป็น Imprint Roller ห้า อัน โดยการใช้ Floral Dew หรือน้ำดอกไม้จำนวน สี่ อันในการแลกนะคะ แล้วก็ สาม ก็จะเป็น สองร้อย โก สามารถแลก Imprint Roller ได้จำนวน หนึ่ง อันนะคะ แล้วก็วิธีที่สี่ก็จะเป็นในร้านของสายไหมมายานะคะ อันนี้ก็จะใช้แลกได้เช่นกัน เป็น Imprint Roller หนึ่ง อันต่อ สองพัน ไหมมายานั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของวิธีการใช้งาน Imprint Roller หรือกระบอกพิมพ์ประทับกันนะคะ ก็อันดับแรกเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมี Imprint Roller หรือกระบอกพิมพ์ประทับจำนวน หนึ่งร้อยแปด อันก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็ไปดูกันที่อาวุธหรือชุดแต่งกายขั้น Extreme นะคะ ก็อย่าง อย่างอันนี้ของรีเบคกี้เองเนี่ย มีชุดแดงของซีล่าอยู่ ซึ่งยังไม่ได้ทำการปลดล็อกเอฟเฟกต์เนาะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาดูในช่องของทางด้านขวามือค่ะ จะมีเขียนคำว่า Unlock Effect Imprint ก็คือในส่วนตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเอาเอฟเฟกต์ของ skin แดงไปใส่ในชุดสีทอง เราก็มากดกันที่ตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือ อ่ะ พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาค่ะว่า เออ คุณต้องการเรา Imprint ใช่ไหม ก็จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด อัน Imprint Roller หรือกระบอกพิมพ์ประทับนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะปลดล็อกให้ดูเลยนะคะ อ่ะทีนี้เราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วทางขวามือก็จะขึ้น Imprint Unlocked เรียบร้อยนะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้อ่ะหากเราจะใช้ชุดสีทองตัวไหนก็ได้ค่ะ เราจะใช้เอฟเฟกต์ของ skin ขั้นสีแดง เราก็มากดที่ตรงนี้ค่ะ Effect Imprint ค่ะ พอในส่วนตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นให้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของชุดแดงหรือว่าชุดขั้น Extreme นั่นเองนะคะ พอเรากดเลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอฟเฟกต์ของชุดแต่งกายขั้นสีแดงเนี่ย ก็จะขึ้นทันที แล้วก็สามารถกด select ขึ้นมาได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เอฟเฟกต์ของ skin ขั้นสีแดงมาใช้แล้วนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านอาวุธบ้างนะคะ ก็วิธีการแลกเอฟเฟกต์เนี่ย ก็จะเป็นวิธีเดียวกันกับชุดแต่งกายขั้นสีแดงเลยค่ะ แต่ในส่วนนี้จะมีพิเศษนิดนึงก็คือ หากเรามี skin ขั้นสีแดงเป็น skin อาวุธนะคะจำนวน สอง อันหรือมากกว่านี้ค่ะ คือเราสามารถ custom effect ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ Imprint Roller หรือกระบอกพิมพ์ประทับในการปลดล็อกนะคะ ก็อย่างเช่นง้าวอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็น effect parry นะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย ก็จะเป็นง้าวแดงเหมือนกัน ซึ่งเราก็สามารถมาปรับใช้ได้เหมือนกันค่ะ โดยเป็นอาวุธแดงกับอาวุธแดงนะคะ แต่จะไม่รวมกับอาวุธทองนะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆอยากจะใช้ในอาวุธสีทองเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องใช้ Imprint ในการปลดล็อกเช่นกันค่ะ ในส่วนนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ